ช่วงแรกเนี่ยจะไปเรื่องที่โอ้โหเมื่อเช้าเนี่ยมีคนถามผมก็มาเยอะมากนะครับว่าคุณยุคลสรุปข้อเท็จจริงเนี่ยมันเป็นอย่างไรอ่ะคุณผู้ชมดูภาพนี้ฮะ นี่คือภาพข่าวที่เราจะเล่าให้กับคุณผู้ชมฟังนะครับว่า มันมีข่าวออกมาว่า อะไรอ่ะ กระทรวงกลาโหมนะกระทรวงกลาโหมโดยกองทัพเรือเนี่ยนะครับได้เสนอมีข่าวก่อนนะตอนแรกเนี่ยได้เสนอให้มีการจัดซื้อ เรือยกพลขึ้นบกนะเป็นเงินกว่า 6,000 ล้านบาท เข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้ แล้วก็นี่ฮะคุณผู้ชมครับมีการเปิดเผยเอกสารนี่ผมจะให้คุณผู้ชมได้ดูกัน เห็นไหมฮะคุณผู้ชมครับเพ่งตาดูหน่อยนะครับเอกสารเนี่ยมันถูกระบุนะครับว่าสรุปบัญชีเรื่องที่เสนอคณะรัฐมนตรีวันอังคารที่31มีนาคม เรื่องพิจารณาวงเล็บแฟ้มสีชมพูนะครับแล้วมันมีเอกสารที่ขึ้นชื่อว่าเป็นเรื่องที่เสนอหมายถึงว่าเจ้าของเรื่องเนี่ยก็คือกอไก่หอหีบก็คือกระทรวงกลาโหมเห็นไหมฮะ เขาขีดเส้นใต้ว่าเรื่องด้านการเมืองการต่างประเทศและความมั่นคงขออนุมัติให้กองทัพเรือดำเนินการในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับโครงการจัดหาเรืออเนกประสงค์ยกพลขึ้นบกขนาดใหญ่ สนับสนุนการปฏิบัติการเรือดำน้ำระยะที่1จำนวน1ลำวงเล็บเอกสารแจกและเก็บคืนในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเห็นไหมฮะ มีการอ้างถึงเอกสารชิ้นนี้ออกมาพอมีการพูดถึงเอกสารชิ้นนี้แน่นอนครับในที่ประชุมครม.เนี่ยไม่รู้ใครถ่ายเอกสารนี้ส่งให้กับสื่อนะครับ คุณผู้ชมต้องเข้าใจก่อนนะฮะเอกสารนี้เนี่ยมันเป็นเอกสารในที่ประชุมครม.วันนี้ครับ มันต้องมีใครสักคนหนึ่งถ่ายส่งให้กับสื่อ นะฮะในที่ประชุมครม.จะเป็นข้าราชการจะเป็นเจ้าหน้าที่จะเป็นรัฐมนตรีช่วยจะเป็นที่ปรึกษาก็สุดแท้แต่เอกสารนี้ก็หลุดออกมาก็ทำให้คนไทยเนี่ยแตกตื่นกันนะครับว่าเฮ้ย นี่มันมีการซื้อเรือยกพลขึ้นบกเอาไว้ใช้คู่กับเรือดำน้ำเนี่ยในยามวิกฤตโควิด -19 แบบนี้เนี่ยมันถูกต้องหรือไม่อย่างไรนะฮะจนฝั่งพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็ได้ทีเลยนะฮะอย่างคนนี้ฮะคุณผู้ชมครับ หมอชลน่านศรีแก้วก็เป็นหมอด้วยไง นะเป็นอดีตหมอออกมาโวยแหลกเลยครับ ว่าเฮ้ยในยามวิกฤตแบบนี้มันเป็นยังไงเพราะนั้นเนี่ยผมก็มีหน้าที่ไป ตรวจสอบหาข้อมูลมานะตรวจสอบหาข้อมูลเราไปดูกันช้าๆนะครับว่าสรุปเนี่ยนะทร.เขาชี้แจงว่าอย่างไรจากเอกสารดังกล่าวเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับพลเรือเอกลือชัยรุดดิษฐ์ผู้บัญชาการทหารเรือเนี่ยเขาบอกแบบนี้ไอ้ที่สื่อมีการนำเสนอว่าจะซื้อเรือดังกล่าวเนี่ยมูลค่า 6,100 ล้านบาท ยืนยันนะว่าทหารไม่ได้ฉวยโอกาส ซื้อเรือลำใหม่ ซึ่งเรื่องจริงก็คือเป็นไปตามแผนโครงสร้างกำลังพลกำลังรบของกองทัพเรืออยู่แล้วและยืนยันว่าไม่ใช่ซื้อมารบอย่างเดียวหากถามว่าประชาชนจะได้อะไรนั้นเครื่องมือภายในเรือมี2ลักษณะคือใช้ในการทหารและสามารถช่วยเหลือประชาชนไปพร้อมๆกัน โดยกองทัพเรือทำสัญญาต่อเรือ LPD ยกพลขึ้นบกลำใหม่มาจากจีน เพื่อเป็นเรือที่เลี้ยงให้เรือดำน้ำและเพื่อภารกิจยกพลขึ้นบกบรรเทาสาธารณภัยเสริมภารกิจเรือหลวงอ่างทองโดยมีพลเรือเอกช่อฉัตรกระเทศรองผบ.ทร.ในขณะนั้นเป็นประธานที่ปรึกษากองทัพเรือในฐานะประธานคณะกรรมการลงนามกับจีนในสัญญาการต่อเรือยกพลขึ้นบก LPD จากจีน1ลำเมื่อเดือนพฤศจิกายน 2562 เห็นไหมฮะ ท่านบอกว่าคือมันซื้อมาตั้งแต่ปี 2562 แล้วนะครับไม่ได้เป็นเรือที่เพิ่งจะซื้อมานะซื้ออนุมัติตั้งแต่พย. 62 ครั้งนี้เนี่ยที่จะเอาเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีก็คือจะเสนอความคืบหน้ากรณีที่ต้องส่งเจ้าหน้าที่เนี่ย ไปฝึกอบรมการใช้เรือลำดังกล่าว ที่ประเทศจีนแต่เป็นการเตรียมความพร้อมเอาไว้ก่อนที่จะ เตรียมความพร้อมเอาไว้ก่อนหลังจากโควิดมันจบแล้วผบ.ทร.บอกแบบนี้ 1. อนุมัติซื้อตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว 2. เรื่องที่เสนอเข้าครม.วันนี้เนี่ยคือการเตรียมความพร้อมที่จะ ซ้อมใช้ทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรือที่ประเทศจีนเป็นการเตรียมเอาไว้หลังจากโควิดมันเสร็จสิ้นไปแล้ว นะแต่อย่างไรก็ดีนะฮะคุณผู้ชมครับจากกระแสวิพากษ์วิจารณ์จากหนาหูเนี่ยปรากฏว่ามีรายงานข่าวล่าสุดแจ้งออกมานะครับว่าทางฝั่งของ พลเอกชัยชาญช้างมงคลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมซึ่งก็น่าจะเป็นเจ้าของเรื่อง ที่ส่งเรื่องนี้เข้าไปแม้พลเอกประยุทธ์จะเป็นรัฐมนตรีกลาโหมแต่ช่วงนี้คงไม่ได้มีเวลาดูอะไรเหล่านี้มีรายงานข่าวแจ้งเข้ามานะครับว่าท่านดึงเรื่องนี้ออกแล้ว นะก็คือบางคนใช้ภาษาว่าชักเอกสารออกกลางที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเลยนะ ชักออกจากที่ประชุมคณะรัฐมนตรีทันทีสรุปก็คือวันนี้ไม่ได้มีการเสนอเข้าไปนะครับที่ผมก็ยอมใจจริงๆนะฮะในช่วงโควิดแบบนี้ถ้าครม.ยังจะมีการประชุมเรื่องของการจัดซื้อเรือไม่ว่าจะเป็น คุยก่อนแล้วเดี๋ยวหลังโควิดค่อยดำเนินการ คือจะพูดแบบนี้ก็ว่ากันไปแต่ผมคิดว่า วันนี้มันไม่ควรคุยเรื่องอื่นนะโดยเฉพาะเรื่องอะไรที่บอกว่าเดี๋ยวหลังโควิดเราค่อยมาคุยกัน นะผมว่างานนี้เนี่ยมันมีภารกิจเรื่องของโควิดเนี่ยนะอีกเป็นจำนวนมากผมว่าค่อยๆดูกันไปจะดีกว่านะฮะค่อยๆดูซึ่งประเด็นดังกล่าวก็อย่างที่ผมบอกนะฮะหมอชลน่านศรีแก้ว จากพรรคเพื่อไทยนะฮะ ก็ทนไม่ไหวเลยนะฮะคุณผู้ชมครับบอกว่า เอาแบบเอาหอมปากหอมคอนะหมอชลน่านบอกว่าสถานการณ์ฉุกเฉินรบกับโรคระบาดรุนแรงงบประมาณที่มีอย่างจำกัดควรถูกจัดลำดับความสำคัญและเร่งด่วนนำมาใช้ในการแก้ปัญหาสู้ภัยโควิดก่อนจัดซื้อจัดหาเวชภัณฑ์คุรุภัณฑ์เครื่องมืออุปกรณ์ทางการแพทย์ เตียงโรงพยาบาลสนามชุดตรวจเชื้อไวรัสค่าตอบแทนบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขอสม.ค่าชดเชยเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากโควิดเยียวยาฟื้นฟูผู้ประกอบการฟื้นฟูเศรษฐกิจซึ่งอาจใช้เม็ดเงินถึง 500,000 ล้านบาทต้องกู้เพิ่มเรื่องซื้ออาวุธชะลอออกไปก่อนได้ จะได้ไม่ต้องกู้เพิ่มมากครับบริหารงบอย่างฉลาดกู้วิกฤตชาติโอ้โหคุณผู้ชมครับหมอชลน่านนี่แกเป็นหมอมาก่อนนะครับคุณผู้ชมครับแต่รอบนี้เนี่ยปากแกไม่ธรรมดาแกบอกว่าบริหารงบอย่างชาญฉลาดกู้วิกฤตชาติยังไงฮะกำลังจะบอกว่าไอ้ที่บริหารอยู่ทุกวันนี้เนี่ย มันไม่ฉลาดหรืออย่างไรนะครับก็สรุปที่คุณผู้ชมตามข่าวนี้ก็กองทัพเรือชี้แจงว่าเขาซื้อตั้งนานแล้วซื้อตั้งแต่ปี52แล้วนะครับเฮ้ยซื้อตั้งแต่ปี62แล้วนะซื้อตั้งแต่ปี62ซื้อตั้งแต่ปี62อนุมัติไปแล้ว วันนี้แค่เอามาคุยรายละเอียดแล้วจะทำกันจริงๆเนี่ยก็คือหลังโควิดไง แต่พอ สื่อนำเสนอประชาชนจับตามองปรากฏว่ารีบชักออกเลยนะฮะคุณผู้ชมฮะรีบชักออกเลย <laughs> นะครับมันก็เป็นกันซะอย่างเนี้ยนะครับหน้าสิวหน้าขวานคนลุ้นเรื่องโควิด
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ